สวัสดีครับเดี๋ยวช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ยามเย็นนะครับ พี่ต้อมเป่ากองแล้ว อันนี้ JO8C คุณเยอะไหมพี่ ภายในนะครับ คุณเยอะ 8E นี่ 8E นะครับ อันนี้ 8C โอ้โห ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เพราะอะไร แล้วเราเป่าแล้วก็สะอาดจะเป็นหน้าต่าง
โอ้ดูของผมอ่ะ
ลมมันไม่แรง
สีคนละอย่างกันเลย
ฮะเข้ากันไหม
เอาแต่อันนี้มันเยอะกว่า คุณ เป็นไร
กรองเป็นแข็งออกมานะ
อะไร อ๋อ
มันจิ้มมือ
อ๋อเหล็ก
มันเป็นลูก เลยพับออกมา เอากันลูกเดียวกัน
ไม่ของผมอ่ะมันน้ำตาลกว่า โอ้คุณ
ของพี่เนี่ยถ้ากรองไม่ได้เป่าปุ๊บรอบเครื่องคนละรอบเลยเมื่อวาน ตอนขับเมื่อวานรอบ500กว่าเกือบ600วันนี้ขับมาไม่ได้7รอบขึ้น700อ่ะมันดูดแรงแล้วมัน
ไม่โล่งไง
ไม่โล่ง
ของผมนะไม่ได้เป่ามันจะอื้ออย่างนี้เลยอ่ะเครื่องมันจะอื้อ เป่าแล้วเครื่องมันวืดแบบสบายเลยครับสบายหูอ่ะ เวลาเราขับเราจะรู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เป่ากรองอ่ะเครื่องมันจะอื้ออย่างนี้ครับ เป่าปุ๊บสบายหูเลย ขับได้ สนุกกว่าเดิมด้วย ว่าแม่มาเป่าอยู่ โอ้
บอกทำไม
ฮะ
บอกทำไม
อ๋อฝุ่นเยอะเนาะ เป่าข้างนอก ฝุ่น เยอะเลยเป่ายากด้วย โอ้ถ้าของพี่ต้อมเป่าขนาดนี้ของผมจะเป่าขนาดไหน แต่ก่อนเขามีแต่เป่าข้างในสองข้างนอกสองทุกวันนี้ไม่ได้แล้วครับ เป่าจนกว่าฝุ่นจะหมดครับ <laughs> ถ้าเป่าในสองนอกสองก็พอดีเลยครับฝุ่นออกไม่หมด ขนาดอันนี้เป่าแบบนานแล้วนะฝุ่นยังออกไม่หมดเลยครับ ออกมาได้ประมาณนิดเดียวเองครึ่งนึง แล้วก็เลยเหลือเศษฝุ่นน้อยๆเนี่ยเห็นไหม ไม่สะอาด แล้วท้ายเหรอ พอ เดี๋ยวรอลมเต็มก่อน ดูอ่ะ นี่คือสภาพ ก่อนเป่านะครับ เรามาดูสภาพหลังเป่าแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวเป่าก่อนนะ เรียบร้อยครับ ก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เป่าไม่ออกครับ เครื่องก็ไม่ค่อยได้เป่า เดี๋ยวหาเวลาว่างไปเป่าที่ร้านเอาครับลมมันแรงกว่า เป่าอยู่นี่สายมันสั้นด้วย ตัวเนี้ยมันใส่ไม่อยู่แล้วอ่ะมันต้องซื้อใหม่ ตามจริงพวกเนี้ย เมกา ใส่เป็นกองเลดจะดีกว่ากองใหญ่เลย ตระกูล 8E นะครับเหมือนอูพี่อัน เฮ้ย ขาดหรือเปล่าเนี่ย อู่พี่อันใส่ให้นะครับเป็นกองใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าขุนเงินผมก็จะใส่เหมือนกันครับ ใส่เป็นกองใหญ่ไปเลยจบๆทีเดียวครับ เรียบร้อย ข้างล่าง ชุบเรียบร้อยครับ นี่ เครื่องตัวนี้น่าเหมือนมันใหญ่กว่าเครื่องของผมนะครับแต่จริงๆมันก็เท่ากันแหละแต่ว่า แบบมันสูงกว่าแค่นั้นเองมันดูสูง ไม่เยิ้มนะครับ เครื่องแบบสวยเลย สวยกว่าเครื่องผมอีกมากนี่ แต่ตัวนี้เสียงโบมันไม่ค่อยเพราะ มันไม่ใช่แบบมันแบบเช็คเช็คเช็คเสียงมันเป็นลมเกินอ่ะ มันไม่แบบมันไม่ดุเลย <laughs> มันคืออะไร น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรลมสักอย่างหรอก หัวลงได้ไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมเอาหัวลงก่อนครับ สตาร์ทดูครับ เบรกมือ โอ้ ดูดแบบ รู้สึกดีขึ้น <laughs> สบายเลยครับ เป่ากอง เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับเครื่องเทอร์โบ โอ้ รอบขึ้นไวกว่าเดิมอีกครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายแล้วกันนะครับนี่ เทียบให้ดูครับ 8C กับ 8E กรองนี่จะคนละแบบกันเลยนะ คนละความสกปรก <laughs> ใครมาอีกแล้ว